สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะมื้อนี้ยายไฝนำความเคลื่อนไหวใหม่ล่าสุดของบอสนก พร้อมด้วยน้องยูกิเพ็ญผกา มาฝากพี่ตอนน้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับเช่นเคยค่ะพี่น้อง ในช่วงนี้หลังจากที่เฮาทำการแสดง และก็หยุดมาได้หลายมื้อพอสมควร แต่ความเคลื่อนไหวของบอสและก็น้องยูกินะคะบ่ได้หยุดอยู่กับงานค่ะพี่น้อง ยังสิมีสิ่งดีๆมาฝากพี่ตอนน้องเช่นเคยค่ะ ซึ่งในตอนนี้น้องยูกิเพ็ญผกา แล้วกับบอสนกพงศกร เพิ่นสิมีซิงเกิลใหม่ล่าสุด ออกมาฝากพี่ตอนน้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับ เป็นผลงานเพลงนะคะ ของน้องยูกิเพ็ญผกาพร้อมด้วยบอสนกพงศกร ฝากพี่น้องซอยติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของบอสนกซึ่งตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่ที่ บ้านพักหมอลำนามวิหค ซึ่งก็มีน้องๆทีมงานหลายคนหลายท่านนะคะได้มาร่วมแสดงใน เอ็ม วี ซึ่งถ่ายทำกัน ไปเมื่อวานนี้เองค่ะพี่น้อง ถ่ายทำ เอ็ม วี ก็สิมีศิลปินบ่ว่าสิเป็นน้องโบจันทิพย์น้องเจนนี่กุลธิดา น้องฟ้าใสออนอุมา และก็น้องๆแดนเซอร์อีกหลายคนพร้อมด้วยทีมตลกนะคะ อีกหลายๆคนสิมาร่วมแสดง เอ็ม วี ในผลงานเพลงใหม่ของ นกพงศกรและก็น้องยูกิเพ็ญผกา บ่ได้ร้องคู่กันเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ร้องคู่กันเป็นซิงเกิลของไผของมันนะคะ ของน้องยูกินี่สิเป็นผลงานเพลง ที่มีชื่อว่าเจ็บจริงไม่ใช้ stand-in ว่าซั่นว่า แต่ของบอสนกก็สิเป็นอีกผลงานเพลงหนึ่งฝากพี่น้องติดตามทางแฟนเพจ หมอลำนามวิหคหรือช่อง YouTube ของหมอลำนามวิหคค่ะพี่น้องความเคลื่อนไหวต่างๆ เดี๋ยวเพิ่นก็สิอัปเดตทางแฟนเพจ ส่วนงานการแสดงของหมอลำนามวิหคเฮาในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็สิเริ่มต้นที่วันที่สองค่ะพี่น้องวันที่สอง เอ่อ เมษายนนี้ หมอลำนามวิหคทำการแสดงอยู่ที่งานนมัสการพระธาตุพนมจำลองอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้องานนมัสการพระธาตุพนมจำลองอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วกับวันที่สามเมษายนหมอลำนามวิหคทำการแสดงอยู่ที่ บ้านหนองบ้านหนองหอ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่สามเมษายนแสดงอยู่ที่บ้านหนองหอ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ข้ามไปอีกเป็นวันที่ห้า วันที่ห้าเมษายนหมอลำนามวิหคทำการแสดงอยู่ที่ บ้านหนองจิก ตำบลหนองแวง อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น พี่น้องบ้านหนองจิก ตำบลหนองแวงนี่เพิ่นเซ็นสัญญาหลังจากมื้อที่เวทีพังนั่นล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนั้นหมอลำนำวิหคไปแสดงอยู่ที่บ้านโนนตุน ตำบลหนองแวง อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น เฮาแสดงในรูปแบบที่ว่าเวทีแทบสิบ่ได้ประดับประดาอีหยังเลยตั้งขึ้นเฉพาะเวทีเพราะว่านั่งร้านข้างหลังแล้วก็ฉากได้พังลงมาเนาะพี่น้องเนาะแต่หลังจากแสดงแล้วแล้วเฮาก็ได้รับความไว้วางใจความฮักความเมตตาสงสาร จากเจ้าภาพพี่น้องชาวบ้านหนองจิกตำบลหนองแวงอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นเซ็นสัญญาต่อเลยสิไปทำการแสดงมื้อวันที่ห้าเมษายนที่สิฮอดนี้เองครับพี่น้อง ข้ามไปอีกวันที่เก้าเมษายนหมอลำนามวิหคทำการแสดงอยู่ที่ วัดดงอุดมวนาราม วัดดงอุดมวนารามสี่แยกหนองใสเด้อพี่น้องเด้อสี่แยกหนองใสอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะพี่น้องแล้วก็หลังจากนั้นกะช่วงสงกรานต์นี่คือ ช่วงสงกรานต์นี่คือทางเอ่อราชการบ่ให้มีงานมหรสพเนาะค่ะเนาะทางหมอลำนำวิหคของเฮาก็ได้หยุด หลายมื้อพอสมควรก็สิไปมีงานอีกเทื่อหนึ่งวันที่เก้าวันที่สิบเก้านะคะ วันที่สิบเก้า เอ่อน่าจะเป็นแสดงอยู่ทางลพบุรีเดี๋ยวยายไฝสิมา มีความเคลื่อนไหวอีหยังเดี๋ยวยายไฝสิมาแจ้งอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าสะทิมสปากันฮักเมตตาหมอลำนำวิหค รักน้อยๆแต่ขอให้พี่น้องรักนานๆนะคะฮักบอสนกฮักน้องยูกิเพ็ญผกาแล้วก็ศิลปินหมอลำนำวิหคของเฮายังเหนียวแน่นกันอยู่คือเก่าบ่ว่าสิเป็นศิลปินหมอลำเอ่อพระเอกหนุ่มผู้น่ากอดคุณออดบุญชลิน นางเอกสาวเสน่ห์แพรวพราวตุ๊ตู่ประกายดาวอืม นางเอกสาวจอมกะล่อนน้องอ้อนอัชรา น้องฟ้าใสอุทุมพร เอ่อน้องเจนนี่กุลธิดา นางเอกพลาวนภาพรน้องโบจันทิพย์ พระเอกหนุ่มของเฮากับพระเอกการกาลเวก พระเอกคำแค้นณัฐภูมิพระเอกแบงค์ทินกรพระเอกแม็กสุริยา ศิลปินหมอลำของเฮายังเหนียวแน่นยายไฝอาจสิไล่ซื้อบ่หมดครับพี่น้องฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนหากเมตตาศิลปินหมอลำนำวิหค นะคะสิ่งใดที่บ่ถูกอกถูกใจพ่อแม่พี่น้องสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ติชมเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ อืมสำหรับทีมตลกของเฮากะ ทีมตลกของเฮาตอนนี้ก็มีแม่ใหญ่ไฝนะคะผู้เฒ่า <laughs> แม่ใหญ่ไฝผู้เฒ่าประจำทีมงานตลกเฒ่าอืมรุ่นอาวุโส เออแล้วก็มีกำนันแพ สาวจงอางคลางสอดแจ้งแล้วก็มีน้องยูเลียเออน้องแบมแบมธนวัฒน์เขามาเสริมทัพนะคะสำหรับตลกมุกใหม่ของเฮาก็ได้รับเสียงฮาพอสมควรอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่งเล่นเนาะตลกนี่ตลกนี่เล่นงานแรกงานสองนี่ยังสิบ่ปานใดเด้พี่น้องอาจสิมีขัดขัดของของค่าๆแต่คันได้เล่นดูๆบนเวทีมันสิฉะฉานออก ฉะฉานออกแล้วเฮาสิฮู้ว่าหม้องใดยืดหม้องใดที่เฮ็ดให้เสียเวลาหม้องใดที่มันโดนเฮาก็สิมาคุยกันมาปรึกษากัน อ่าหัวหน้านกพงศกรเพิ่นก็สิเอิ้นไปคุยเรื่องตลกคันหม้องนี้มันยาวเพิ่นก็สิว่าแม่ตลกช่วงนี้อยากยาวจักหน่อยเด้อแม่เด้อกระชับเข้าจั่งซั้นจั่งซี้นะคะสำหรับหัวหน้านกเพิ่นสิเอิ้นทีมตลกไปประชุมอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ดูแลเรื่องทีมตลกอืมแม่ไฝนี่มีหน้าที่เล่นซื่อๆเด้เพราะว่าแม่ใหญ่ไฝนี่เฒ่าแล้ว สมองสมองอิหยังก็อาจสิบ่สมบูรณ์แบบปานสมัยตะกี้นะคะแต่ก็อาศัยทีมงานอาศัยลูกอาศัยเต้า อาศัยหัวหน้าเป็นผู้คิดเรื่องขึ้นมาให้แม่ไฝเป็นผู้เล่นแล้วก็สิซอยๆกันคิดเพราะว่าสิเป็นกำนันแพ้น้องจงอางก็สิซอยกันคิดแล้วก็สิบอสนุบอสนุนี่เพิ่นเป็นผู้เบิ่งอยู่หน้าเวที เพิ่นออกไปนั่งเบิ่งอยู่มิกหม้องใดที่มันยาวเพิ่นก็สิมาบอก หม้องใดที่ว่ามันคนเงียบเพิ่นก็สิมาบอกเพิ่นสิซอยแก้ไขมีเหตุผลในการซอยแก้กันแก้ไข สำหรับช่วงทีมตลกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แฟนเพลงแฟนหมอลำแล้วก็คอมเมนต์ทาง YouTube นำค่ะคอมเมนต์ทางช่อง YouTube ยายไฝแล้วก็ทีมงานตลก สิไปไล่หาอ่านตลอดอันใดที่ติมาติเพื่อก่อกับยอเพื่อทำลายนี่มันต่างกันเด้อค่ะพี่น้อง ติเพื่อก่อหรือติเพื่อความสะใจนี่มันต่างกันอันใดที่ติมาเพื่อก่อเฮาก็นำไปปรับปรุงอันใดที่ติมาเฮ็ดทำลายสภาพจิตใจเฮาเฮาก็บ่สนใจเด้อค่ะพี่น้องนะคะเป็นศิลปินต้องมีความอดทน ต้องมีความมุ่งมั่นพยายามนะคะต้องอยู่ด้วยใจรักอีหลีในวงการบันเทิงนี่นะคะพี่น้อง ส่วนทีมงานหมอลำของเฮานี่เหนียวแน่นอยู่คือเก่าค่ะบ่มีผู้ใดขาดผู้ใดลงนะคะพี่น้องยังเหนียวแน่นอยู่คือเก่ามีแต่มีแต่สิหามาเพิ่มนะคะแล้วก็น้องๆศิลปินแดนเซอร์ก็อาจสิขาดหายไปบ้างเพราะว่าช่วงโควิดน้องๆบางคนก็มีงานทำกับบ่มาก็มีนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาในการรอคอยคันรอโดนหลาย ผู้เขามีภาระผู้เขามีงานทำเขาก็ไปทำงานเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันเด้อในช่วงโควิดนี่แดนเซอร์อาจสิบางหูบางตาไปน้อยหนึ่งแต่ก็บ่ถึงกับว่าขาดไปจนเกินความพอดีดอกค่ะพี่น้องและก็ทางผู้บริหารวงหมอลำนำวิหคของเฮานะคะก็ได้ออกมาประกาศ รับสมาชิกเพิ่มนะคะน้องๆแดนเซอร์ทั้งชายและหญิงแดนเซอร์ชาย ทีมเต้นชายเนี่ยรับสิบคนนะคะแล้วก็ทีมเต้นหญิงนะคะไม่ว่าจะเป็นสาวสองไม่ว่าจะเป็นหัวโปกแต่สามารถเต้นหญิงได้อันนี้เฮาก็รับคือกันค่ะพี่น้องทางทีมงานหมอลำนำวิหคของเฮาเปิดใจรับนะคะอ้าแขนรับศิลปินผู้บ่เคยผ่านเวทีมาก่อนเลยหรือว่าผู้เคยผ่านเกณฑ์จัดเวทีมาแล้วเฮาก็รับคือเก่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่านเวทีนะคะสมัครเข้ามาแล้วเฮาก็สิมีครูฝึก มีผู้แนะนำให้นะคะว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่จังซี่จังซั่นนะคะฝากมาสมัครเด้อลูกๆเด้อติดต่อสมัครได้ที่รายละเอียดอยู่ที่ Facebook พงศกรแสนปากดีหรือเฟซของหัวหน้านกนะคะแล้วก็ทางเพจหมอลำนามวิหคเพจบ้านหมอลำนามวิหคสองเพจนี้ทางผู้บริหารเพิ่นดูแลและก็ เอ่อควบคุมเองนะคะเป็นแอดมินเองนะครับเพจบ้านหมอลำนามวิหคนี่สิเป็นของบอสนุ นะคะเพจหมอลำนามวิหคนี่สิเป็นของบอสตั้มนะคะพี่น้องสามารถทักแชทเข้ามา สอบถามนู่นนี่นั่นเรื่องนั่นเรื่องนี้ความเคลื่อนไหวของนามวิหคสามารถทักแชทเข้ามาได้ทั้งสองเพจครับพี่น้อง แล้วก็อีกหลายๆเรื่องหลายๆเล่านะคะที่เกิดขึ้นนะคะทางหมอลำนามวิหคของเฮากะพยายามปรับปรุงแก้ไขบ่ว่าสิเป็นระบบเวทีนะคะเมื่อมันพังลงมาแล้วเฮาก็ซ่อมได้เท่าที่ซ่อมก็คือซ่อมได้เฉพาะพญานาคสอง สององค์นะคะขอใส่คำว่าสององค์เนาะพญานาคสององค์นะคะบ่ได้รับ ความชำรุดเสียหายปานใดเฮาก็ซ่อมขึ้นมาประดับไว้ทางหน้าอาจารย์นักดนตรีส่วนฉากข้างหลังคือเสียหายหมดเลย ฉากข้างหลังนี่คือเสียหายหมดเลยค่ะพี่น้องมันพังมันเป็นชิ้นเป็นอันบ่สามารถที่จะมาต่อใส่กันได้อีกเฮาก็พยายาม ทางผู้บริหารทางหัวหน้านกพงศกรหัวหน้านุหัวหน้าตั้มเพิ่นก็ ออกความคิดเห็นช่วยกันว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิทันงานเมื่อมีเวลาหยุดแค่มื้อสองมื้อนี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใด ก็เลยคิดคอนเทนต์ขึ้นมาคิดรูปแบบขึ้นมาว่าพาพี่น้องย้อนยุคขึ้นไปสิบกว่าปีขึ้นหลังสมัยหมอลำถ่าย วี ซี ดี ถ่ายวิดีโอสมัยนั้นบ่ว่าสิเป็นบริษัท อี วี เอส บ่ว่าสิเป็นบริษัทต่างๆที่ถ่ายทำ วิดีโอลำเรื่องต่อก่อนวิดีโอลำซิ่งจังซี่แหมค่ะพี่น้อง ทางเฮาก็เลยย้อนยุคขึ้นไปในยุคนั้นนะครับปรับปรุงเวทีใส่ผ้าม่านผ้าฉากเข้าไป พี่น้องก็เข้ามาติชมกันหลากหลายค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อสำหรับกำลังแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้ทีมงานผู้บริหารหมอลำนำวิหคเฮาสิยืนหยัดต่อสู้ต่อไปบ่มีวันท้อแท้ค่ะพี่น้องค่ะ อิหยังสิเกิดขึ้นก็สร้างทางหัวหน้านกพงศกรหัวหน้านุหัวหน้าตั้มเพิ่นพร้อมที่สิสู้ได้เฮ็ดมาแล้วก็ต้องสู้ต่อไป นะคะบางครั้งบางที่ ชีวิตคนเฮาเนาะมนุษย์เนาะพี่น้องเนาะเมื่อเจอแรงกระทบ เมื่อเมื่อเจอเรื่องราว ต่างๆนานามันก็มีบางที่ท้อแท้นะคะมีบางที่ท้อแท้แล้วก็เสียใจ แต่ เรื่องราวต่างๆ ผลกระทบต่างๆ ภัยต่างๆ ไม่สามารถที่จะมาทำลายจิตใจ ของผู้บริหารของเราให้ท้อถอย และถอยในการที่จะสร้างผลงานตอบแทนน้ำใจไมตรีอันดีงามของพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักหมอลำนำวิหค รับรองว่าบอสทุกคนบ่ถอยแท้แน่นอนครับพี่น้อง ยังยืนหยัดที่สิอยู่เคียงข้าง ยังยืนหยัดที่ที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ของวงหมอลำนำวิหคออกสู่สายหูสายตาของพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับ ผู้ให้การต้อนรับสนับสนุนตั้งแต่ฤดูกาลแรก จนถึงฤดูกาลที่สอง แม่ไฝเคยบอกบอสนก เคยเว้าสู่บอสนกฟังว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆ หรือเราอยากได้แล้วจะได้เลยโดยที่ไม่ผ่านความทุกข์ยากลำบาก ไม่ผ่านภัย ต่างๆ ไม่มีเส้นทางไหนที่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป ก่อนที่เฮาสิสำเร็จเฮาต้องผ่านเรื่องราว ความทุกข์ความยากความลำบากซะก่อน อันนี้แม่ไฝสิเว้าให้บอสนกฟังเป็นประจำ เพราะว่าบอสนกนี่สิเอิ้นแม่ไฝไปนวดให้ แม่ไฝนี่เป็นหมอนวดประจำตัวบอสนกเลยเด้พี่น้อง หาลางเทื่อแต่ว่าเพิ่นก็เกรงใจอยู่ดอก คันมีงานแสดงเพิ่นก็บ่ค่อยใช้ดอกค่ะ คันยามพักหลายๆมื้ออยู่บ้านพักจั่งซี้ บอสเลาสิเอิ้นแม่ไฝนี่ไปนวดให้นะคะ แล้วก็สิคุยกันเรื่องงานเรื่องนู่นนี่นั่น เปิดใจเว้ากัน แม่แม่ส่วนมากแล้วแม่ไฝก็สิเว้าตั้งแต่ว่าให้สู้ สิบอกอยู่เสมอว่าคนฮักเฮายังมีหลาย คนซังเฮาก็มี แต่ว่าคนฮักเฮานี่มีหลาย แม่ไฝสิสังเกตจากหยังรู้บ่ค่ะ สังเกตว่าคนฮักหลายกว่าคนซังคือเวลาแม่ไฝอัพคลิป อัพคลิปต่างๆในช่อง YouTube เนี่ย สิมีคนกดถูกใจบางคลิป สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย สิมีคนกดบ่ถูกใจอยู่แค่บ่ถึงสิบ นะคะ อย่างหลายก็สอง สาม สี่ ห้า นี่ก็เป็นการบ่งบอกว่า เอฟ ซี เฮาคนฮักเฮามีหลายกว่าคนที่บ่ฮัก นะคะ คนที่ซังเฮาบ่มีผู้ใดดอกค่ะที่เกิดมาบนโลกใบนี้สิบ่มีคนซัง ไม่มีใครที่จะไม่โดนนินทา ไม่มีใครที่จะไม่มีคนคิดร้าย ไม่มีใครที่จะบ่มีคนซังค่ะพี่น้อง มันเป็นสัจธรรมของชีวิต มันเป็นความ สิให้เว้าว่าจั่งใดดีล่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาแล้วต้องเจอ แม่นบ่ค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ใหญ่ไฝอาจสิเว้ายาวเว้าโดนจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าคิดฮอด เอฟ ซี พี่น้องผู้ติดตามช่อง YouTube ยายไฝ พี่น้องผู้ติดตาม Facebook ยายไฝก็คือสิรู้ดีอยู่เนาะว่าแม่ใหญ่ไฝนี่เป็นคนมักเว้า คันมื้อใดบ่ได้ออกงานก็ไลฟ์สด บางมื้อก็ไลฟ์ทั้งเช้าทั้งแลง สาเหตุที่ไลฟ์สดก็ญ้อนอยากอ่านคอมเมนต์ดีๆจากพี่จากน้องนั่นล่ะ อยากอ่าน อยากคุย อยากรู้ว่าพี่น้องสิเข้ามาเบิ่งบ่ เข้ามาเบิ่งแล้วพี่น้องสิถามเรื่องอิหยัง พี่น้องสิสนใจ ถามเรื่องใดแหน่จั่งซี้นะคะพี่น้อง คันพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์ถามยายไฝก็ดีใจแรงค่ะ เห็นพี่น้องให้ความฮักความเมตตาพี่น้องถามข่าวหาน้องยูกิพี่น้องถามข่าวหาบอสนกพี่น้องถามข่าวหาพระเอกนางเอกผู้นั้นผู้นี้แม่ใหญ่ไฝก็อันใดตอบได้แม่ใหญ่ไฝก็สิเว้าสู่ฟังนะคะสำหรับทีมงานหมอลำนำวิหคของเฮาอยู่นำกัน ฮักกันแพงกันอ๋อยายไฝลืมเว้าถึงเจตุนนะคะก็สิมีเจตุนเออน้องเอกวิรศักดิ์นี่เป็นศิลปินที่มีความสามารถหลากหลาย หลากหลายคักอีหลีค่ะบ่ว่าสิเป็น เอ่อทั้งพิธีกร อืมเป็นพิธีกรเล่นตลกแล้วก็เล่นหมอลำนะคะสำหรับน้องเอกวิรศักดิ์เออตลกอะเอกลักษณ์ของเราก็คือเจตุนนั่นแหละค่ะพี่น้องเออขาดบ่ได้ก็คือเจตุนอีกผู้หนึ่งขึ้นมาเสริมทัพในฤดูกาลที่สองแล้วตอนนี้เราก็ยังอยู่นำกันอย่างเหนียวแน่นแม่ใหญ่ไฝขอขอบคุณแรงเชียร์แรงใจอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อท้ายๆคลิปนี้ยายไฝสิฝากซิงเกิลใหม่ของหัวหน้านกพงศกร แล้วก็ซิงเกิลใหม่ของ น้องยูกิเพ็ญผกานะคะตอนนี้ถ่าย เอ็ม วี กำลังตัดต่อกันอยู่อีกบ่โดนบ่นานพี่น้องสิได้ชมทางช่อง YouTube เด้อค่ะพี่น้องเด้อฮักหมอลำนำวิหคฮักนกพงศกรฮักศิลปินทุกๆคนฮักหน่อยๆก็ได้แต่ว่าขอให้ฮักโดนๆอย่าถิ่มอย่าปากันให้พี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนลูกหลานของพี่น้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ให้แม่ใหญ่ไฝนั่นเป็นเด้อพี่น้องเด้อพ่อได้ค่าหมากค่าผู้ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจให้พี่น้องมีตั้งแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้ได้ดังใจปรารถนาทุกๆประการสวัสดีจ้า